สวัสดีครับ ตัวนี้คือโคมไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น 50 วัตต์ของ Modi Solar รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โคมไฟตัวนี้มีหลอด LED ทั้งหมด 112 หลอดนะครับ ใช้หลอด SMD รุ่น 3535 โคมไฟตัวนี้สว่างครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 50 ตารางเมตร ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ กลางคืนสว่างได้นานประมาณ 12 ชั่วโมง สว่างคงที่ ไม่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์กำลัง 5 โวลต์ 5.5 วัตต์ ขายึดตัวโคมไฟยาว 30 เซนติเมตรเป็นขาเหล็กนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานให้ลูกค้ากดปุ่มสีเขียวหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเปิดการทำงาน หลังจากนี้โคมไฟก็จะเปิดปิดเองอัตโนมัติ กลางวันแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหลอดไฟเข้าดับ ไฟแสดงสถานะการชาร์จกระพริบนะครับ กลางคืนฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืด โคมไฟก็จะติดเองอัตโนมัติ รุ่นนี้ติดตั้งที่ความสูงไม่เกิน 3 เมตรนะครับ ลูกค้าที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ